พี่เนตรจาก Krua Thai Jai Swiss ค่ะ วันนี้เราจะมาชมบรรยากาศสวยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยกันค่ะ วันนี้เรามาเกเชอร์เกโรเซนลาวอีค่ะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ ตรงนี้มีน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งมาถ่ายน้ำตกสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะยิ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาเดินเขาค่ะ วันนี้มาเดินเขา <laughs> สวยมากค่ะ น้ำตกเป็นน้ำตกที่สวยมาก เนี่ยต้องเดินไปประมาณรอบภูเขาลูกนี้ประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะกำลังเดินไปกันค่ะ ขึ้นยากมากเลย ทางคดเคี้ยวมากค่ะยิ้ม สวยมาก เดี๋ยวมันจะมีน้ำตกให้ดูค่ะกำลังเดินไปหวังว่าจะมีสัญญาณนะคะ ทุกคนขึ้นมาดูข้างบนสวยมากเลยอะ่ะ <laughs> บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากเลยค่ะ นี่คือสวยมากตรงนี้อู้ตรงนี้สวย สวยจริงๆ นี่คือสวยจริงๆค่ะ โอ้ <laughs> สวยมากเลยค่ะ มีน้ำตกให้ดูด้วย <laughs> สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ nature Krua Thai Jai Swiss ค่ะ มาชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ อากาศดีมากแล้วก็มีน้ำตกสวยๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศแบบน้ำตกสวยมากค่ะบ่าวแอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวแอ้ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามา ที่นี่คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้เรามาเดินป่ากันค่ะ เราจะเดินไปอีกไกลอยู่นะคะ แต่ขอแวะถ่ายน้ำตกสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม ดูค่ะ ตรงนี้มีบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ่าวแอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ดูค่ะบรรยากาศน้ำตกสวยมากเลยไม่ถูก ยืนตรงแป๊บอยากให้เพื่อนๆได้ชม สวยมากสวยจริงๆ ใส่เสื้อให้ สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะที่แวะเข้ามา มีสัญญาณไหมตอบด้วยค่ะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ
สัญญาณ
สวัสดีค่ะบอกเอมีได้ยินสัญญาณไหมคะบอกเนตด้วยค่ะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ สัญญาณชัดเจนไหมคะทุกคน
คน นี่คือก้อนที่ สวยมาก อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็น เห็นคนเดียว
สัญญาณชัดเจนไหมคะบอกเนตด้วยนะคะถ้าสัญญาณไม่ชัดเจนนะคะ บรรยากาศค่ะสวยมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบอกแอขอบคุณมากเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีครับซัมซุงสวัสดีมากเนี่ยอยากยืนไลฟ์อยู่ตรงเนี้ยดูนี่บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ไม่อยากไปไหนเลย <laughs> อยากยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยมาก เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> เป็นอะไรที่สวยมากเลยค่ะ สวัสดีครับซัมซุงสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เป็นน้ำตกในหุบเขาค่ะสวยงามมากเลย ที่นี่คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปในหุบเขาจะมีน้ำที่ไหลอ่ะแยกจากภูเขาเข้าหากันนะคะเป็นร่องน้ำ ขอบคุณมากครับซัมซุงขอบคุณมากครับ สวยงามมากเลยค่ะ ต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ 6-8 กิโลเมตรค่ะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเนี่ยตรงนี้น้ำตกตรงนี้ไปก่อนสวยมาก ยืนอยู่ประมาณสักประมาณ10 นาทีเนาะ เราถึงค่อยไปต่อ ดูค่ะบรรยากาศ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการกดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณมาก เป็นอะไรที่สวยมากเลยค่ะ น้ำจะไหล เราจะลงไปถ่ายอีกข้างล่าง มีช่วงหนึ่งที่เห็นภูเขาสวยมากเลยค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ที่นี่คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่นี่เขาบอกว่าชื่อ เกรเชอร์ชลุก ลอยลอยอี ถ้า เดี๋ยวจะเขียนให้อีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากลงไลฟ์แล้วค่ะ ที่อยู่ค่ะ ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็ สามารถมาได้นะคะ สวยงามมาก เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือทางเดินขึ้นค่ะ เราจะไปดูน้ำที่ไหลผ่านหุบเขานะคะ เราจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ ขอให้มีสัญญาณชัดเจนนะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ สุดยอดมากเลย บรรยากาศ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีสัญญาณนะคะ จะเดินเข้าถ้ำแล้วไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่า บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมขอบคุณมาก ดูค่ะ บรรยายไม่ถูกให้ดูเองค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูไม่ชัดค่ะ แสดงว่าไม่มีสัญญาณแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา คิดว่าเราจะเข้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเราถอย งั้นก็ถอยออกมาก่อน <laughs> งั้นก็ยังไม่เข้าไปค่ะ ถ้าสัญญาณไม่ชัดจะถอยออกมาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ชัดหรือยังคะ เป็นยังไงบ้างคะ สัญญาณชัดหรือยังคะ ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่เข้าไปข้างในหรอก เพราะว่าต้องเข้าไปในถ้ำค่ะ มันไม่ชัด ดูบรรยากาศค่ะ สวยมาก ยัง ชัดหรือยังคะ สงสัยจะได้ถอยออกไปข้างล่างอะค่ะ ท่านไม่ชัด เราอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะยังชัดเจนไหมคะ ถ้าอยู่ตรงนี้อะค่ะ ไม่ชัดค่ะ ตอนนี้ชัดหรือยังคะ สงสัยเข้าข้างในไม่ได้แล้วค่ะ ต้องอยู่ข้างนอก ชัดเจนไหมคะ บอกได้ด้วย สัญญาณดีขึ้นไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สัญญาณเป็นยังไงบ้างคะ ตอบนิดหน่อยได้ไหมคะ สัญญาณชัดเจนหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แลค่ะ ขอบคุณมากค่ะวุฒิชัย <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณวุฒิชัย ขอบคุณมาก คุณวุฒิชัยบอกชัดเจนแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก เดินเข้าถ้ำไม่ได้เลยค่ะ เข้าถ้ำมันจะเป็น ถ้าเดินเข้าถ้ำแล้วสัญญาณไม่ชัดเนี่ยอาจจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอค่ะ แต่ขออยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนได้ไหมคะ แล้วก็เราดูน้ำตกไปก่อน เพราะว่าถ้าเข้าถ้ำอ่ะคือสัญญาณไม่ชัดเจนแง่ๆเลย งั้นเนี่ยจะถอยออกมาให้ดูน้ำตกชัดๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ที่นี่ชื่อเทเชอร์ชรุก โรเซนรอยอีค่ะ แต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา ที่นี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาทักทายแล้วก็แวะมาข้างบนก็มีเมฆ ข้างบนภูเขาค่ะมีเมฆ สัญญาณยังชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ นี่เนี่ยจะลองเข้าในถ้ำดูนะคะไงถ้าไม่ชัดเจนก็จะถอยออกมาอีกรอบนึง มันจะมีถ้ำเข้าไปข้างในอะค่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลองเสี่ยงดูไหมคะ อ๋อเสียงขาดหายหายครับ เป็นเสียงน้ำตกหรือเปล่าคะหรือเสียงเนตรเอง สัญญาณไม่ชัดเจนทำยังไงอะเสียดาย อยากให้ดูข้างในด้วยค่ะ แต่ภาพชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะคุณวิทิชัย อ้าวภาพไม่ชัดยังเบลออยู่ งั้นเนี่ยลงไปดีกว่า ลงไปยืนอยู่ตรงนั้นก่อน สวัสดีค่ะเสือเย็นเสือเย็นเป็นยังไงมั่งเนี่ย ภาพชัดเจนไหม ไม่รู้ภาพไม่ชัดเจนเดี๋ยวถอยลงไปดีกว่า เพื่อนเพื่อนเข้าข้างในแล้วค่ะ หรือจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมเอาไหมอ่ะเอาแบบนั้นไหมคะ สัญญาณมันไม่ชัดเจนนะคะ ยังมัวอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ เนี่ยลงไปข้างล่างแล้ว มันใกล้ภูเขาด้วยแหละค่ะ สัญญาณเลยไม่ค่อยชัดเจน ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ชัดไหมอ่ะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ ถอยลงมาข้างล่าง <laughs> ไม่ชัดเจน ทำยังไงอ่ะ นิกฮัลโหลนิก Sagst du mir, ist gut oder nicht gut? Bill. สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล นายชเล็กโอเย Aber ich weiß nicht.
คุณเยส โอเคไหมคะ อยู่ตรงนี้ได้ไหม
Die Sonne noch da unten rein, ne?
โอเค โอเค ยังไม่ได้เลย แป๊บหนึ่งนะคะ
Da hat der
Wo dann nicht, wo kann ich drücken? น้ำตกที่ก็ไหนครับ อ๋อ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ <clears throat> โอเค โอเค มาค่ะอีก